นะทุกคนหน่วยมาแตกโมแก๊บหนึ่งสองหน่วยเบืุ้กคนเบิ้งแก๊บพอประมาณจักโลนี่ตอนสิบห้าเลยสิบห้าโลเมื่อยเนี่ยเมื่อยเเม่ยหรือว่าเมื่อยครับซ่วงอันซ่วงเขาเก็บกู้เนาะโอก็หลายตอนฟูกตอนตัด คลิปนึงแล้วลานของอรถ12รอทสิว่ามาเกี่ยมรับออกจาการถ6รอบรรทุกจากสวนมาไซเนาะมาฮับอยู่นี่เต็มแล้วก็ออกไปก็่ละส่งไว้นะทุนกาวทักไายสบายดีท่านผู้สมที่ักแพงคลิปนี้เราอยู่ที่เมืองหงสาขแขวงสิาบุรีเนาะ นั่นก็คือเราจะพาทุกคนมาเบ่งการเก็บกู้หรือว่าการเก็บเกี่ยวมักแต่งโมของนายทุนจีนเนาะกค็คือคลิปที่แล้วเราทายให้ทุกคนเบ่งแล้วเนาะเกี่ยวกับอ่าการการปลูกการตัดเครือเนาะแต่ว่าโซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่ว่าผลผลิตพร้อมที่จะเก็บกู้แล้วเนาะก็คือมักแต่งโมได้ตามขนาด ความต้องการของนายทุนแล้วและเขาเจ้ากะมีการเก็บกู้เนาะไซแก็ตเพื่ออาน้ำรงเข้าไปประเทศจีนเนาะนั่นก็คือพานสายแดนลาวจีนทางบอเตนเนาะเดี๋ยวขาพาทุกคนไปเบ่้องขนาดมักแต่งโมเนาะเขาเจ้ากำลังเอาขึ้นรถอยู่เนาะเอาขึ้นรถหกล้อจากอ่าทงนาเนาะ เพื่อไปใส่รถ12ลอ้อรถพ่วงเพื่อเกี่ยมทรงไปหลวงน้ำทาเนาะสบ,บายดีคนออกโมตีงั้นคนนวยมาแต่งโม สบายดีไอ้ออคนมักแต่งโมไปขึ้นรถชิบล้อตีแม่นละโอ้ในครอบครัวนะเคืออันเพิ่นจักเดือนแล้วเขาเจ้าอันเก็บนี่มันมันเป็นน่วยนี่นะเริ่มปลูกสิเออแต่เริ่มปลูกนะโอ้สี่เดือนถือว่าได้น่วยสมนี้แล้วเนาะ อันนี้ได้ขนาดมาแล้วบ่นี่โอ้ก็คือเครือเครือละหนึ่งนวยต้นต้นหนึ่งเอาซีเครือมันบอกอันนี้ก็บอกงูมาหน่อยเด้อเคยเคยไปอันไายเขาเจ้าตอนอันเขาเจ้าปิตนะแต่ว่านี่คือได้ขนาดแล้วเนาะเจ็ดหนึ่งสองนวยเบื้องคนเบื้องแก็ดพ่อประมาณจักโลนี่หกสิบห้าโล ต้นนี้ยังกายโอนน้เขาเขากระจุมน้ำยาปอนี่มองมองเนี่ยแม่ลรอคือกล้วยนะบมดจุ่มบดจุ้มเนาะแต่เวลาขึ้นรถแล้วเขาซีดยาพ่าสตโอ้ oh, เอาซีดอยู่รถพ่วงพว่นบอกตอนตอนนี้ยังบริสิทธ์เนาะโอ้รถเจ้านี่บรรทุกได้จักตนนี่หกหกตนบ่บอ ประมาณสิบห้าโลเนาะสองน่วยเนาะ,ะไจะอ,อ๋ออันนี้เจ้าก็มาาับจ้างต่างตีแม่แหละมาับจ้างต่างเเที่ยวเที่ยวเท่าไรขึ้นไปหารถพ่วงนะเที่ยวเท่าสี่ล้านหเต็มคันรถได้โหแม่เที่ยวน,นะนึ่งเลยสี่แสนตีเต็มคันรถลากนึงเลยแม่สี่ล้านห้าโอ้เต็มรถพ่วงสิบสองล้อฮะหล่ะ จีรันห้าแต่ว่าเจ้าอันเอารถเอารถน้อยนี่คนบ่นั่นแหละอ,อ๋อ้เอ๋พอแล้วแม่จัดแซ่แม่มาพอนี่เาทุกคนก็คืออ่าเป็นของเท่าแก่จีนเนาะเพิ่นได้มาลงทุนได้มาลงทุนอ่าปลูกมาแต่งโมอยู่อยู่ประเทศลาวเนาะนั่นก็คืออยู่เมืองหงสาของพวกเรากันอกจากเมืองหงสาก็มีหลายเมืองเนาะที่เขาเจ้าปลูกนะอยู่ทางอุดมไซก็มี เด้อจอมมาด้ใส่ถามเน่ฮะมาได้ใส่เมอือง,งแบงที่เป็นชนเผ่ามงวะชนเ่ากุมโมกไหนหรือมงมงมงอ๋อค่อยไว่ายี่เลี้นอยู่แถวนั้นค่อยอยักไปหาชนเผ่ามงกับกุมโมกได้ได้มือเท่าไหร่ ได้มือเท่าไหร่ครับจานะ้างนี่ยมือละแสนะมือละแสนเนาะเก็บบางโมเนาะตอนอ่ะเขาตัดเครือตัดยางหันคือว่ามือละเจ็ดสิบเปนบอกนี่น,น,นะทุกคนเต็มคันรถหนึ่งสี่ล้านกีบอ่าขนไปใส่อันนั้นไอ้เมนคนอันเจ้าของรถขนไปใส่รถพว่วงเนาะไปแล้วตีไอ้ไ,ไ,ไ,ไปน้ำกไไ็ได้ตีฮะอ่า เดี๋ยวขึ้นรถไปน้ำเพิ่อนเราทุกคนรถสิบตายย้ายได้เด้อเจ้ดอ่าเจ้าคนมัดระหว่างทางนะต่อไปตอนไหนเจ้าซื้อยังซื้อลุยซื้อลุยอยู่เมืองไหนอยู่เมืองแบงค์โอ้เมืองแบงค์เนาะเมืองแบงค์ได้ผมเม็นปากแบงค์ได้เนาะอันนี้ก็คือว่าคนหูจักกันเป็นบอดจีนน่ะเขาเคยมาจ้างให้กับเจ้าเจ้าเอง กองแมนคนหูจักกันคนชีลเรื่องเคยเฮ็ดเวียกนํากันเนาะขาเจ้าจิงแบบมามาเฮ็ดน้ากันได้เนาะว่ายุ่เมืององสารดรถหกล้อรถประเภทนี้ก็บอยหลายแต่ว่าเขาเจ้าหูจักคนจีนหูจักด้เนาะกรมกรนเขาจะเคยแท่โอ้กรมกรเจ้าเก่ามาให้เอามาแต่บ้านโอ้มาเต่เมืองเบงแข่งอุดมไซเนาะโอ้ทางยยกหนึงเนาะ ฮอนเนาะฮอนบ่นี่เขาตังอยู่เนี่ยบ่ฮอนเนาะแต่ว่ามันเต็มก้อนเนาะซีต้นปลายเนาะนี่นะทุกคนก็นค,คืออ่าส่วนมากแต็งโมจีนเนะาะไลยได้เมือ,องหงสาวนะ่ะเขาปลูกเป็นโซนเป็นโซนทางแคมทางใหญ่ก็มี จะสร้างเรียกเฮ็ดงานทําให้คนท้องถิ้นแล้วเนาะก็คือรถแท็กเตอร์เนาะรถของคนท้องถิ้นนี่แหละคนเมืองหงสานี่แหละแ้วกัรถที่แกมโกมนี่ก็คือมาเตอุดมไซเนาะเมืองแบ่ง กู้เนาะ๋อ,อนหลายตอนกูกตอนตัดจริงตัดง่ากับคนเมืองนี่ไม่คเคยไปทายชิปนังแล้วมันเอาแต่ทันรถเดียวแล้บ แล้วก็ออกไปอุดมไซน,น์บ่อกไปบปเตนอุดมไซน์หลวงน้ำชาแล้วก็บปเต็นว่ามีพนักงานลัดมาอันจุดบันทึกครักนี้เลยขั้นใดรถรถเจ้าขึ้นนะ่ะขั้นนี้บ่ขั้งหลังเออขั้นนี้น,น,น่ารกวน

ดีอ,อ,อดีแล้วดีแล้วมีสานะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายบุตรพ่อนั่นแหละนี่นะทุกคนรถไอ้คนขนขึ้นมาจากสวนมาใส่คันนี้เนาะนันหัวสีสีวันสีเหลืองสีเหลืองสองออน ออขั้นหนึ่งเขาเจ้าอัน,นฮับเมาแมนซีล้านเนาะผลจากสวนขึ้นมาเต็มรถขั้นนี้แล้วกับซีล้านแล้วก็ไปไปแดนบอตเทนเลยสบายดีไปเมื่อไดรนี่มาประวานนี้รอคิวตีวบ่บริษัทเดียวันนี่บอกรอคิว อันสมมุติเขาออกจากนี่ไปนี่จังมือจกนีไปหอด้านบริตินนะด้านบริตินล่ะมานนี่ซอฟมือเขาหอดันรถติดอยู่บพราะนั่นขึ้นบังดูบังเออขึ้นกับอันรถรถเนาะคันรถบติดกับหอดไว้มันบอกแกไปนี่ก็สามมือพลตีหอดดานนะอยู่นี่ก็คัดเขาใส่มาหนี้ก็มือ ตอนแรกเขาได้ออกเขา,าก็ใช้มือกับมือเขาใช้แล้วก็ตนินมือจะไปมืออ,อ,อ,อือ่นมไออือมือเนาะก็ค,คือนี่แหละถ้าสองสามคันนี้เต็มกันลแล้วแังบกักหลยเห็นเอกสารออกที่ไหนเออ ก็คือกรมมกรกับรถเนาะกรมมกรกับรถนีเมนมาเขาเจ้าออกมาแต่เมืองแบงเนานะนนก็คือคนจีนเอาคนที่มีประสบการณ์เนาะประสบการณ์ที่ว่าสามารถแพ็คมักโมไซเก็ตปากาสามารถขนขึ้นได้เนาะขนแบบจัดระเบียบมักแต่งโมงนะส่วนใหญ่จะบมั่มีคนเมืองนี้เนาะมาแต่อุดมไซมัดมาขนอย่เมืองหงสาเนาะ

ฮะไม่รูของผมผมขั่า่ครนยสวยสวยวยสวยสวยสวเส็นยสยวยสววย่วยสวยสยง โอมีเวลาเปตลาดกับเิบไอคนจีนพนักขับมาเนาะถามว่ารถรถนี้แม่นรถไทยเนาะแต่ว,ว่ารถบริษัทเราเป็นคนคนขับเนาะว่าเห็นสี <c oughs> มันงามหลายเนาะ <c oughs> เดี๋ยวเต็มนี้เนาะประมาณคำคำก็จะเต็มแล้วเนาะ <c oughs> ประมาณคำเต็มแล้วเพิ่นจะที่ออกออกไปอ่อออกไปอุดมไซ้์ล้ะกาไปสายแดนแลาวจีนบอเตนเนาะ นี่นะทุกคนก็คือหลังจากที่เขา,าเอาใซรรถหกล้อน้อยไปขึ้นรถสิบสองล้อกลับมาเนาะกัลรอคิวเอาขึ้นอีกเห็นเป็นแกตเป็นแกตเนาะเพิ่นจัดเลี้ยงไซ่แเกสเขี่ยมพร้อมขึ้นรถมดแล้วเนาะก็วนไปวนมาจังซี่จนเต็มรถสิบสองล้อเนาะ เต็มแล้วบอคันนี้น่ะเมื่อยเนี่ยมวยอ่ะมวยเมื่อยนี่ยหรือว่ามวยมวยเมื่อยกับปลาเมื่อเมื่อละแสนเมื่อยไหนนะงพ่ออันนี้ลูกใผ่ลูกเจ้าวะฮะลูกเจ้า โจมาแต่บ้านไหมาแต่อันเมืองแบงบ่นั่นแหละเมืองแบงอยู่บ้านไหบ้านผู้ไซบ้านผู้ไซใกล้อันทางทางเข้าไปอุดมไซบอกใกล้แถวนั้นโอ้นี่นะทุกคนกับสำหรับคลิปนี้กับเก็บภาพบรรยากาศการเก็บกู้มักแต่งโมเนาะมาฝากมาต้อนทุกคน อ่กับประมาณนี้ทนะุกคนบรรยากาศยามแรงแๆสำหรับใครที่ลงเข้ามาครับสมกับฝากกดไลค์กดแชร์ like, กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินเเนาะสำหรับที่นี่ขอกาวคำว่าสบายดี